วันนี้นะครับจะมาสาธิตการใส่ตัว ribbon นะครับตัวหมึกพิมพ์นะครับกับตัวสติกเกอร์นะครับกับเครื่องพิมพ์ TSC สองสี่สี่ Pro นะครับวิธีการนะครับก็ให้เราเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับวิธีการนะครับก็กดไอ้นี่ครับสีเทาๆด้านข้างนะครับเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้นี่ครับกดจะเข้าด้านในนะครับมันก็จะยกขึ้นโอเคตัวหัวพิมพ์นะครับ ตรงด้านหน้านี้ครับจะเป็นตัวใส่ตัว ribbon นะครับหมึกพิมพ์นะครับด้านหลังจะเป็นตัวใส่ตัวสติกเกอร์นะครับ อันนี้มันก็จะมีภาพบอกนะครับวิธีการใส่แกนของตัวหมึกพิมพ์นะครับ โอเคเริ่มต้นก็ให้เราทำการเปิดฝาหัวพิมพ์ขึ้นนะครับหัวพิมพ์นี้ครับจะเป็นตัวสีเขียวอย่างนี้นะครับเราจับอย่างนี้นะครับแล้วกดดันขึ้นนะครับ นี่ครับมันก็จะคลายล็อกขึ้นมาแบบนี้ โอเค ตัวแกนด้านในนะครับจะเป็นหมึกพิมพ์ที่เราใช้งานนะครับเราจะใส่อันนี้ตัวด้านหน้านะครับจะเป็นตัวม้วนเก็บที่มันปริ้นไปแล้วนะครับ นี่เวลาซื้อไปก็จะได้เป็นแกนคู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแกนคู่ในลักษณะแบบนี้นะครับก็ตัวนี้มันก็จะเป็นแกนเปล่าๆแบบนี้แหละครับแต่ว่าพอมันจะได้มาก็ตอนที่เราพิมพ์ริบบอนนะครับจนม้วนเป็นม้วนเก็บจนหมดละเราก็จะเอามาใช้แทนนะครับก็เสียบกลับเข้าไปตัวแกนม้วนเก็บเป็นแบบนี้นะครับโอเคก็ตามภาพเลยนะครับใส่ตัวหมึกพิมพ์ด้านในโอเคสมมติอันนี้นะครับเป็นหมึกพิมพ์ที่เราจะใช้งานนะครับเราก็เสียบเข้าไปได้เลยแบบนี้ นี่ครับดันเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็จับตัวหมึกนี่ครับเอาลงด้านล่างนะครับอ้อมด้านใต้มานะครับแล้วก็ดึงตัวหมึกมาแบบนี้ นี่นะครับดึงให้มันมาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นระบบสปริงนะครับดันเข้านะครับก็ดันไปทางซ้ายนะครับ นี่ ดันทางซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป นี่นะครับ นี่ครับเข้าล็อกแล้วมันก็ดังกึกแบบนี้เลย ด้านหน้าก็ใส่เหมือนกันครับ เอาช่องนี้นะครับนี่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับตัวกลมๆอยู่ด้านขวานะครับอันนี้ห้ามใส่ผิดนะครับตัวแกนพลาสติกด้านในนี้นะครับถ้าใส่ผิดจะทำให้การพิมพ์ error ได้นะครับมันจะใส่เข้านะครับทำให้ นี่แบบนี้นะครับ นี่พอได้เรียบร้อยนะครับเวลาตัว ribbon นะครับม้วนใหม่ๆเวลาซื้อไปนะครับตรงด้านหน้าจะเป็นกาวนะครับลูกค้าสามารถแปะได้เลยแบบนี้เลยนะครับแต่กรณีที่เราฉีกออกจากกันแบบนี้นะครับก็ให้เรานำตัวสติกเกอร์ก็ได้ครับนี่ลอกสติกเกอร์มาสักดวงหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้หรือว่าเอาเทปกาวของลูกค้าก็ได้นะครับแปะไปก็จับมันขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็แปะ เทปกาวให้มาทำหน้าที่ยึดต่อกันนะครับพอนั่นแล้วก็ม้วนไปแบบนี้เลยครับ นี่ แล้วก็จับด้านหน้านะครับให้มันตึงๆแบบนี้ครับนี่ก็คือใส่ตัวหมึกพิมพ์เรียบร้อยนะครับใส่แบบนี้เลยแค่นี้นะครับก็กรณีที่เราปริ้นนะครับแล้วเกิดอาการว่ามันปริ้นหมึกไม่ติดนะครับก็ให้เราสังเกตดูลอกดวงสติกเกอร์มานะครับเอาด้านที่เป็นกาวนะครับแปะลงไปดูนะครับ นี่ถ้ามันมีหมึกออกมาแบบนี้แสดงว่าเราใส่ถูกด้านนะครับเพราะว่าหมึกพิมพ์นะครับจะมีสอง phase นะครับ fade in กับ fade out ดูใส่ละให้ถูกนะครับแต่นี้ผมใส่เป็นรูปแบบของ fade out นะครับหมึกทั่วไปเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคพอเราได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะใส่ดวงสติกเกอร์นะครับ โอเคเวลาเราใส่สติกเกอร์นะครับปัญหาที่มักพบบ่อยก็คือใส่สติกเกอร์ออกมาผิดนะครับสติกเกอร์ต้องไหลออกมาตรงช่องด้านหน้าเลยนะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นตัวแกนตัวสติกเกอร์นะครับให้เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีซ้ายกับขวาปิดนะครับ แบบนี้ โอเค อ่าแล้วก็ถือแบบนี้ครับกรณีที่มันเป็นม้วนใหญ่ๆนะครับเราก็จะคลายล็อกมัน อ่าแล้วก็ มันจะวางบนนี้นะครับวางแบบนี้นี่แต่กรณีนี้เราใส่ใหม่นะครับเราก็จะเลื่อนแบบนี้ นี่นะครับตรง เครื่องมันนะครับจะมีสกรีนคำว่า label อยู่นะครับ นี่ตรงนี้ครับมีคำว่า label อยู่ก็ให้เราจับกระดาษใส่แบบนี้นะครับถือแบบนี้ใส่ลงไปแล้วก็สไลด์ไปด้านหน้านะครับ นี่อ่าเวลาที่มันสไลด์มาจะเห็นด้านหน้า สติกเกอร์นะครับต้องอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะครับตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้เพราะว่ามันคือเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ไอตัวสีเขียวๆด้านข้างนะครับคือตัวล็อกนะครับเราจะต้องจับให้ดันให้มันหนีบตัวสติกเกอร์ไว้นะครับแบบนี้ นี่นะครับไม่ให้มันส่ายนะครับแบบนี้นี่ตัวนี้มันล็อกแล้ว เราก็ดึงสติกเกอร์ออกมาแบบนี้นะครับนี่คือรูปแบบที่ใส่ถูกต้องนะครับ แบบนี้แล้วตัวสติกเกอร์ของเราก็แขวนไว้แบบนี้เลยครับ นี่แค่นี้เลยครับตัว พอหมุนให้มันเข้านะครับก็เริ่มร่นมันก็เอาสติกเกอร์นะครับออกมาหน้าเครื่องแบบนี้หนึ่งแถวให้ตรงรอยฉีกแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาปิดนะครับให้เราใช้นิ้วโป้งสองนิ้วนี้ครับ วางนี้นะครับแล้วก็กดลงไป นี่นะครับกดแบบนี้ นี่คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เราก็ฉีกทิ้งไปได้เลยนะครับก็ปิดฝาเครื่องลงไปมันก็จะได้แบบนี้ นี่ครับวิธีการใส่ตัวริบบอนสติกเกอร์นะครับขอบคุณครับ